วันนี้เราอยู่ในเกม วันนี้เราอยู่ในเกม Blox Fruits วันนี้เราก็จะมาฟาร์มเลเวลจาก 81 เลเวลให้ไปถึง 90 เลเวลให้ได้ทุกคน การทำแบบนี้คือผมใกล้ 90 แล้ว จะมี EP 2ด้วยนะทุกคน อย่าลืม ผมงงอย่างหนึ่งทุกคนอ่ะจะให้ผมกินผลนี้ไหมเนี่ย ที่มันขึ้นอยู่เนี่ย หรือว่ากินผลนี้ดี ถ้าไม่ให้กินกดไลค์นะคน ถ้าให้ผมกินต้องกดไลค์ ไม่ผมพูดผิดถ้าให้ผมกินต้องคอมเมนต์ ต้องคอมเมนต์ว่า ไม่ให้กินครับนี่นะคน ผลควันเป็นผลที่ผมคิดว่าฟาร์มดีนะ ผลควันเป็นผลที่ ว่าฟาร์มมีลงมาจากผลแสงเลยก็ การมีความมองทำดาเมจแล้วก็ เราไม่สามารถตีโดน นี่ไง เฉพาะท่านี้ตอนไกลๆเนี่ยท่า3นั่นแหละ เป็นความชำนาญที่เยอะที่สุด แถมอลังการงานสร้างที่สุดด้วยนะ ในผลนี้ skill ที่3เนี่ยอลังการที่สุด รู้ เพราะงั้นนอกจากนั้น skill อื่นไม่ค่อยเลยเนี่ยเปรี้ยวอ่ะ นี่ ได้แค่บิน ทุกคนสงสารผมด้วยนะ การทำคลิปแต่ละคลิปมันนานนะ เอาจะเอาเหรอจะเอาเหรอจะเอาเหรอครับจะเอาเหรอ หมัดเดียวแตก ถือผลหายากดีกว่า ป้าไม่เป็นไรไม่เป็นไร I love food ว่า ผลแห่งความรัก ผลที่ผู้ชาย ที่จะไปจีบ ผู้ชายคนนั้นคือคนนั้นคือเกย์ ดาบคาตานะผมก็ไม่ได้ฟาร์มเท่าไหร่เลย แล้วก็จะ ฟาร์มอย่างนี้ combo เท่ combo สุดตึงสุดอันตราย ก็ จบ ที่คิวอลังการงานสร้างหายไปแล้วอะ ก็บิน ก็กระโดดขึ้นไปแล้วก็ skill 2 สปอยเลย เข้าไปแล้วเหรอ โอ้จะดูอ่ะเขา โลกผลหรือเปล่า จะมี part 2แน่นอนทุกคน ยังไงผมก็โอ๊ย อาทิม มาค่าพลังงาน ชึบ ผมจะเน้นสายผลปีศาจเพราะอะไรเหรอ ยังไงก็ ตีผมไม่เข้าอยู่แล้วพวก monster เนี่ยแหละ แต่ถ้ามาถึงพวกบอสผมจะอัพแต่ strength หรือว่าเลือดนั่นแหละ เลือดต้องเยอะเอาไว้ เกาะนี้ไม่มีบอสไงก็เลยชอบเลยไม่ต้องอัพ โอ้ยเนาะมาขอเก็บของก่อนได้ไหมอ่ะ ไปเกาะบาร์กี้ดีกว่า เราต้องไปเกาะบาร์กี้ ฮะผมน่ะจะไปฟาร์มไง โอกาสแบบสายฟ้า เกาะบาร์กี้มันมี raid เยอะมาก จำได้ผมต้องเดินทางไปประมาณนี้เดี๋ยว ถึงเกาะบาร์กี้นี่เมื่อไหร่แล้วก็ไป อยู่ใกล้ๆเกาะทะเลทรายอ่ะ ไม่ต้องเวล200นะ แล้วก็จะไว้ทำเค้กตอนเลเวล200เกาะบาร์กี้สำคัญ C จุดจุดจุด ถ้าเราอยู่ใกล้แล้วเนี่ย เราจะมาฟาร์มเงินกับเจ้าบอสนะ บอสผมก็ฆ่ามันได้แล้ว แล้วคือผมเจอเบคอนคนหนึ่ง แบบอยู่เกาะนี้อ่ะผมไม่รู้ว่าเขากลับมาเล่นอีกไหม ตอนที่เขา ครับพ่อ โอเคพ่อ อายุอัดไว้เพียงเท่านี้ครับ คุณอัดไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วต่อ